คนอยู่ก็คิดถึงคนไปก็ห่วงหา เสียงไลน์เด้งขึ้นมาในยามเช้ามืดขณะสร้อยกำลังตักข้าวใส่ปิ่นโตไว้ให้พ่อสามีก่อนจะออกไปไร่มัน วันนี้อากาศเย็นรักษาสุขภาพพ่อด้วยนะสร้อยฝากดูพ่อด้วยอย่าลืมเอายาให้พ่อกินตอนเย็น ข้อความจากพี่อ้นสามีที่อยู่แดนไกลส่งมาเช่นทุกเช้า ไม่ลืมหรอกจะพี่อ้นสร้อยดูแลพ่อเหมือนพ่อแท้ๆของสร้อยเลยล่ะ เธอยิ้มบางๆให้โทรศัพท์รอยยิ้มที่แฝงด้วยความคิดถึงอย่างสุดหัวใจ พ่อเฒ่าสีพ่อสามีของเธอแม้จะอายุเฉียดเจ็ดสิบแต่ยังแข็งแรงคล่องแคล่วชอบรับจ้างขุดมันกับเฒ่าแก่ชินท้ายหมู่บ้านพ่อว่าขุดมันยังไงก็สุขใจกว่ามานั่งดูทีวีทั้งวัน สร้อยไม่ได้ค้านเธอเองก็เห็นด้วยเพราะอยู่เฉยๆพ่อก็เหงาแต่งานขุดมันนั้นหนักสร้อยเลยตามไปด้วยเสมอเหมือนที่พี่อ้นฝากฝังไว้ วันนี้ไปนาเฒ่าแก่สีนะพ่อ อือเห็นว่ามีสิบไร่เขาให้ห้าร้อยต่อวันข้าวกลางวันเขาก็ให้แถมมีน้ำเย็นเจี๊ยบ งั้นสร้อยไปด้วยจะได้ช่วยกันหยอดยาหยอดน้ำให้พ่อตอนแดดแรงๆตายอิสร้อยเดี๋ยวคนเขาจะหาว่าข้าแก่แล้วยังให้ลูกสะใภ้ตามแจ ห่วงก็ห่วงสิจะพี่อ้นเขาฝากพ่อไว้กับสร้อยๆก็ต้องดูแลให้ดี เสียงหัวเราะของพ่อลูกสะใภ้ดังคลอเคลียกับเสียงหม้อข้าวเดือดเบาๆที่เตาอั้งโล่ในครัวไม้เก่าแก่เป็นความอบอุ่นที่แม้พี่อ้นจะอยู่ไกลสุดขอบฟ้าเกาหลีก็ยังรับรู้ได้ผ่านหน้าจอมือถือ เธอห่อข้าวใส่ปิ่นโตเตรียมน้ำดื่มและไม่ลืมกล่องยาพกประจำแล้วจูงพ่อขึ้นรถอีแตนของลุงแถบขับพากันออกไปรับจ้างขุดมันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง กลิ่นเหงื่อกลิ่นดินและกลิ่นของความห่วงใย เสียงอีแตนสั่นสะเทือนดินแดงสายยาวมุ่งหน้าสู่แปลงมันท้ายหมู่บ้านลมเช้าหอบกลิ่นหญ้าชื้นกับไอเย็นจากทุ่งนาไกลๆพัดผ่านหน้าสร้อยที่นั่งเบาะข้างพ่อสามีอย่างเงียบ หาหะ พ่อเฒ่าสียกแขนเสื้อเช็ดเหงื่อถึงจะเพิ่งเจ็ดโมงกว่าแต่แดดเริ่มแรงแล้ว พ่อพักก่อนเถอะเดี๋ยวสร้อยปูเสื่อนั่งให้กินน้ำก่อน ยังไม่เหนื่อยคนแก่ถ้าหยุดเดี๋ยวลุกไม่ขึ้นเองขุดต่อไปนั่นแหละอย่าเพิ่งห่วงข้าเลย สร้อยอดอมยิ้มไม่ได้กับความหัวแข็งของพ่อสามีตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้สร้อยรู้ดีว่าพ่อเฒ่าสีเป็นคนขยันเงียบขรึมแต่ลึกๆแล้วใจดีนักหนา มือของเธอค่อยๆใช้จอบขุดหัวมันขึ้นอย่างระวังฝนตกเมื่อวันก่อนทำให้ดินร่วนขุดง่ายกว่าเดิมเสียงลมหายใจของทั้งสองดังสลับกับเสียงจอบฟันดิน พอใกล้เที่ยงเฒ่าแก่ก็หิ้วข้าวกล่องและน้ำเย็นมาส่งให้ทุกคน พักกินข้าวก่อนนะพ่อสีสร้อยได้กินให้อิ่มนะเดี๋ยวบ่ายแดดมันแรงกว่านี้จะล้าเอา สร้อยยกมือไหว้ขอบคุณแล้วหันมาหยิบยาออกจากกระเป๋าผ้ายื่นให้พ่อพร้อมขวดน้ำพ่อกินข้าวเสร็จอย่าลืมกินยานะจ๊ะพี่อ้นสั่งไว้ให้สร้อยคอยเตือนทุกมื้อเลย เออเออรู้แล้วสั่งมาเหมือนข้าเป็นเด็ก แม้จะบ่นแต่พ่อก็ยอมกินยาจนได้ ขณะกินข้าวใต้ร่มไม้สร้อยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดวิดีโอคอลพี่อ้นรับสายทันทีหน้าละมุนของชายแดนไกลโผล่ขึ้นมาพร้อมรอยยิ้ม โอ้โผยังแข็งแรงอยู่เลยนะขุดมันจนเหงื่อท่วมเลย เออพ่อไม่ใช่คนแก่นั่งรอวันตายโว้ยพ่อเฒ่าตะโกนใส่มือถือ สร้อยหัวเราะคิก พี่อ้อนไม่ต้องห่วงเลยพ่อยังขุดแซงสร้อยอยู่เลยวันนี้ เห็นแล้วก็อุ่นใจขอบคุณนะสร้อยอยู่ตรงนั้นแทนที่ได้ดีมากเลย ถ้อยคำเรียบง่ายแต่ทำเอาสร้อยต้องหลบสายตาเพราะหัวใจเต้นแรงกับคำว่าแทนพี่ที่พี่อ้นพูด แม้จะอยู่ไกลแต่ความผูกพันของพวกเขากลับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทุกวัน และในระหว่างดินกลิ่นเหงื่อและแดดร้อนๆนี้สร้อยก็ได้ค้นพบความหมายของคำว่าครอบครัวมากขึ้นเรื่อย หาหะ เสียงลมต้นมันและทางเลือกที่ต้องชั่งใจ บ่ายวันนั้นลมแรงจนอ้อยริมคณาเอลู่ไปทางเดียวกันฝุ่นดินปลิวว่อนจนสร้อยต้องยกผ้าขาวม้าขึ้นมาปิดหน้าพ่อเฒ่าสียังคงขุดมันต่อเหมือนไม่สะทกสะท้านลุงแก่ข้างๆที่ร่วมขุดอยู่หลายวันหยุดพักแล้วเดินมายืนเคียง สีเอสนใจไปขุดมันที่ไร่อำเภอถัดไปบ่อ พ่อเฒ่าสีหันไปมอง ไกลแค่ไหน สิบห้ากิโลเองขับรถแป๊บเดียวแต่ค่าจ้างเขาให้เจ็ดร้อยต่อวันนะมีข้าวมีน้ำยาอะไรก็มีให้พร้อมเขาขาดแรงงานประจำหลายคนเลยอยากได้คนที่ลุยได้เหมือนเองนี่แหละ ลุงแก่พูดพลางซดน้ำกระบอกไม้ไผ่ไปด้วย สร้อยวางจอบทันทีหูตั้งใจฟัง เจ็ดร้อยพ่อทวนเสียงแผ่ว เออแถมเขาให้ค้างคืนก็ได้ด้วยนะจะได้ไม่ต้องขับไปกลับทุกวันเขาจัดบ้านพักให้ พ่อทั้งเงียบไปนานพอจะทำให้ใจของสร้อยกระตุก คิดดูก่อนแล้วกันยังไงข้าจะโทรบอกเท่าแก่ให้ลุงแก่ตบบ่าพ่อก่อนเดินจากไป สร้อยล้างมือเดินมาใกล้ หาหะ พ่อจะไปจริงเหรอ แค่คิดไว้เจ็ดร้อยต่อวันมันดีนะสร้อยข้าจะได้เก็บเงินซื้อเครื่องปั่นแป้งให้เองทำน้ำเต้าหู้ที่เองอยากทำขาย แต่ที่นั่นไกลนะพ่อแล้วถ้าโรคเก่ากำเริบใครจะคอยเตือนกินยาจะมีใครรู้ไหมว่าพ่อห้ามกินของมันมันห้ามนอนดึก พ่อหันมามองหน้าเธอในตานั้นนิ่งแต่ลึก พ่อแข็งแรงกว่าที่เองกับพี่อ้นคิดเยอะ แต่พี่อ้นฝากพ่อไว้กับสร้อยนะ เสียงเธอเบาเหมือนคนแอบกลัวจะถูกทิ้ง พ่อก็ไม่ได้ทิ้งเองพ่อแค่คิดว่าจะไม่เป็นภาระใครไงลูกเอ๋ย สร้อยเม้มปากแน่นมองฟ้าสีจัดที่เริ่มเปลี่ยนสีทองด้วยแสงแดดยามบ่ายดวงตาของเธอแฝงไปด้วยความกังวลใจที่เริ่มทับซ้อนขึ้นทุกที วันที่พ่อหายไป เช้าวันนี้เร่งเงียบผิดปกติสร้อยตื่นตั้งแต่ตีห้าเตรียมข้าวกล่องก็จะตามพ่อไปไร่เหมือนทุกวันแต่รอจนแดดส่องถึงเรือนพ่อก็ยังไม่กลับเข้าบ้าน เธอเดินดูรอบๆจนเจอแค่จอบอันเก่าที่พ่อวางไว้ตรงมุมครัวข้าวยามเช้าของพ่อยังอยู่ในปิ่นโตไม่แตะต้อง หัวใจสร้อยเริ่มสั่นเธอรีบวิ่งไปถามลุงแถบข้างบ้าน ลุงจ๋าเห็นพ่อเฒ่าสีไหมจ๊ะ ลุงแถบย่นคิ้ว เห็นขับมอเตอร์ไซค์ออกแต่เช้ามืดเลยบอกว่าจะลองไปดูไร่เถ้าแก่ที่อำเภอถัดไปนะลูก หัวใจสร้อยเหมือนถูกบีบแน่น พ่อไปจริงเหรอไม่บอกอะไรสร้อยเลย ทันใดนั้นโทรศัพท์เธอดังขึ้นชื่อเถ้าแก่เก่าโผล่ขึ้นบนหน้าจอ น้องสร้อยเหรอพ่อเฒ่าสีล้มกลางไร่จ้าเขาวูบไปตอนเที่ยงเฮียกำลังจะพาส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวส่ง location ให้นะ มือสร้อยเย็นเฉียบทันทีรีบคว้ามอเตอร์ไซค์ออกตาม location โดยไม่รอช้า โรงพยาบาลตำบลเล็กๆตั้งอยู่กลางทุ่งพ่อเฒ่านอนนิ่งบนเตียงใต้พัดลมเพดานหมุนช้าๆสายน้ำเกลือไหลลงอย่างสม่ำเสมอ พ่อพ่อทำไมไม่บอกสร้อยก่อนว่าพ่อจะไป เธอนั่งลงข้างเตียงกุมมือเหี่ยวย่นแน่น พ่อหรี่ตาขึ้นอย่างอ่อนแรง ข้าคิดว่าไหวแต่ตอนเที่ยงแดดมันแรงมากข้ามืดตาไปหมดเลย น้ำตาสร้อยรื้นขอบตา พ่อไม่ต้องฝืนขนาดนี้ก็ได้พ่อไม่ได้เป็นภาระของใครเลยนะรู้ไหม ข้ารู้แต่ข้าอยากช่วยข้าไม่อยากให้เอ็งเหนื่อยคนเดียวพี่อ้นอยู่ไกลข้าก็อยากทำอะไรให้ได้จนวันหนึ่งข้าอาจจะไม่อยู่ อย่าพูดแบบนั้นอีกนะพ่อ เธอสะอื้น ถ้าพ่อเป็นอะไรไปจริงๆพี่อ้นจะโทษใครล่ะเขาฝากพ่อไว้กับสร้อยนะ พ่อหลับตาเหมือนคนรู้สึกผิด มืออีกข้างของเขายกขึ้นมาแตะศีรษะของเธอเบา หาหะ ข้าไม่ไปไหนอีกแล้วลูกข้าจะอยู่ขุดมันกับเองที่นี่ล่ะพอแล้ว และในห้องพัดลมหมุนเบาๆนั้น มีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆของหญิงสาวที่ก้มซบแขนคนเป็นพ่อด้วยหัวใจที่ทั้งเสียขวัญและเต็มไปด้วยรักอย่างไม่มีเงื่อนไข แม่ไม้กับสายตาที่พ่อไม่เคยมีให้สร้อย หลังจากพ่อเฒ่าสีหายดีเขากลับมาขุดมันได้อีกครั้งแต่ครั้งนี้สร้อยไม่ต้องอยู่เฝ้าตลอดเวลาเพราะหมู่บ้านมีโครงการจ้างแรงงานท้องถิ่นมาช่วยดูแลผู้สูงวัยและช่วยงานไร่สวนช่วงฟื้นตัว และวันนั้นเอง พี่แย้มแม่ไม่ลูกติดวัยสี่สิบต้นๆก็เข้ามาในชีวิตของพ่อและสร้อย เธอแต่งตัวเรียบร้อยผิวขาวอมแดดจากการทำไร่แถมพูดจานิ่มนวลพอรู้ว่าต้องทำงานช่วยดูแลพ่อเฒ่าสีก็ยิ้มกว้าง โอ๊ยลุงสียังแข็งแรงขนาดนี้ไม่รู้จะให้แย้มมาช่วยอะไรเลยนะคะนี่ เสียงหวานของแย้มทำเอาพ่อหัวเราะลั่น ช่วยคุยด้วยก็ยังดียิ่งอยู่กับลูกสะใภ้ขี้บ่นทั้งวันข้าจะหูดับก่อนแกตายเอา สร้อยหันขวับ ขี้บ่นเหรอคะ เธอพูดพลางยิ้มแห้ง หาหะ จากวันนั้นเป็นต้นมาแย้มก็มาทำงานช่วยล้างจอบตักน้ำให้ล้างขวดน้ำมันคลายเส้นที่พ่อชอบใช้บางวันยังอาสาห่อข้าวมาตั้งให้ตรงโต๊ะไม้หน้าบ้าน วันนี้แย้มทำต้มไก่ใส่ขมิ้นค่ะลุงสีชอบกินของร้อนๆใช่ไหม พ่อเฒ่ายิ้มกว้างเหมือนได้ของวิเศษ โอ้ยชอบเมียข้าแต่ก่อนทำแบบนี้แปะเลย สร้อยวางช้อนลงในชามทันที วันต่อมา เธอเห็นภาพที่ทำเอาใจสั่น พ่อกำลังนั่งยองๆอยู่ใต้ต้นมะขามหน้าเรือนส่วนแย้มก็ล้างเท้าให้พร้อมใช้ผ้าซับเบาๆแล้วหัวเราะเสียงใส สายตาพ่ออบอุ่นเกินกว่าจะบอกว่าเฉยๆสร้อยหันหลังกลับเดินขึ้นบ้านเร็วๆไม่รู้เพราะโกรธหงุดหงิดหรืออะไรแน่ หาหะ แต่ใจเธอมันร้อนวาบอย่างประหลาด เขาแค่แม่ไม้ลูกติดแล้วพ่อเฒ่าจะเคลิ้มทำไม หรือว่าคนแก่อยู่ใกล้ใครก็ใจอ่อนง่าย คืนนั้นเธอนอนไม่หลับนั่งเหม่อมองรูปพี่อ้นในมือถือพลางถอนหายใจ พี่อ้นคะ พ่อของพี่อาจจะไม่ได้อยู่เฉยๆเหมือนที่พี่คิดนะ คำถามที่แทงใจจากคนที่เธอผูกพัน เย็นวันนั้นแสงแดดอ่อนสีทองส่องลอดระแนงไม้หน้าครัวสร้อยกำลังจัดยาเตรียมให้พ่อเหมือนทุกวันมือเธอหยิบขวดยาขมิ้นมาวางข้างชามข้าวต้มแล้วหยิบกล่องยาเบาๆไม่ทันเงยหน้าก็ได้ยินเสียงพ่อเอ่ยจากเก้าอี้โยก สร้อย จ๋าพ่อ แย้มเป็นยังไงมั่ง มือที่กำลังเทน้ำกระทบขอบแก้วจนหก หมายถึงอะไรเหรอจ๊ะ พ่อไม่ตอบทันทีเอียงตัวพิงหมอนหนุนแล้วถอนหายใจ ข้าหมายถึงเอ็งคิดว่าแย้มเป็นคนยังไง สร้อยกระพริบตาที ใจเธอกระเพื่อมเหมือนน้ำในชามข้าวต้มที่ยังร้อน ก็ก็เป็นแม่ไม้ค่ะ ไม่ใช่นั่น พ่อหัวเราะเบา หาหะ ข้าหมายถึงนิสัยเข้ากับบ้านเราได้ไหม สร้อยเงียบไปพักใหญ่ก่อนจะตอบช้า หาหะ พ่อสนิทกับเขามากเหรอคะถึงถามแบบนี้ พ่อเหลือบตามองเธอสายตานิ่งและซื่อตรง พ่อก็แค่แก่ขึ้นทุกวันอยู่กับลูกสะใภ้ก็เกรงใจบ้างไม่อยากให้เองเหนื่อยไปกว่านี้ถ้ามีใครมาช่วยเติมเสียงหัวเราะมันก็ดีนะ สร้อยกลั้นหายใจ เสียงหัวเราะเหรอแล้วที่เรานั่งกินข้าวดูทีวีด้วยกันทุกเย็นมันไม่พอเหรอพ่อ แต่เธอไม่กล้าถาม ถ้าพ่ออยากให้แย้มอยู่สร้อยก็ไม่ห้ามหรอกค่ะ คำพูดนั้นออกจากปากแต่ไม่ใช่จากใจ เพราะขณะที่พูดดวงตาของเธอก็เริ่มร้อนวูบแบบที่ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนเลย และในค่ำคืนนั้นขณะที่พ่อเฒ่าสีหัวเราะเสียงเบากับเสียงโทรศัพท์จากแย้มที่โทรมาถามทานยาแล้วหรือยังคะ สร้อยได้แต่นั่งฟังเงียบๆบนเตียงและหัวใจก็เต้นสับสนราวกับเป็นของเด็กสาวคนหนึ่งที่เพิ่งรู้ตัวว่ากำลังหึง เสียงจากแดนไกลที่กลายเป็นดาบในอก คืนนั้นลมเย็นพัดอ้อยไหวริมระเบียงสร้อยนั่งขัดสมุนไพรใส่โหลเงียบๆโดยมีเสียงหัวเราะของพ่อดังลอดออกมาจากในครัวขณะพูดคุยกับใครบางคนทางโทรศัพท์ ไม่ต้องเดาให้ยาก ก็แย้มนั่นแหละที่โทรมาถามว่ายาทานหรือยังข้าวเย็นกินหมดไหม พอเงียบลงสร้อยก็กลับเข้าห้องเปิดไฟลูบผ้าห่มตรงปลายเตียงเบา หาหะ ทันใดนั้น เสียงวิดีโอคอลก็ดังขึ้นจากโทรศัพท์ ชื่อที่โชว์ขึ้นหน้าจอพี่อ้น เธอยิ้มออกนิดหนึ่งกดรับสายทันที หวัดดีจ้ะพี่อ้นทำงานเสร็จแล้วเหรอ อื้อเหนื่อยนิดหน่อยแต่พอเห็นหน้าเธอก็หายเลย เขายิ้มละมุนบนจอ สร้อยหลบตาเล็กน้อยพี่อ้นเป็นเอามากนะเนี่ย พี่อ้นหัวเราะเบาๆแล้วขยับกล้อง เมื่อวานคุยกับพ่อพ่อดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะช่วงนี้ใครอยู่ด้วยเหรอ สร้อยชะงักไปวูบหนึ่ง มีพี่แย้มแม่ไม่ข้างบ้านมาช่วยดูแลบ้างจ้ะ พี่อ้นยิ้มกว้าง อ้อคนนั้นนี่เองพอเราว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกไม่เหงามีคนคุยมีคนชงน้ำสมุนไพรให้พ่อดูมีชีวิตชีวาขึ้นเลยนะสร้อย สร้อยพยักหน้าเงียบ หาหะ เอาจริงนะสร้อย น้ำเสียงพี่อ้นอ่อนลง ถ้าพ่อจะมีใครสักคนไว้คุยด้วยตอนแก่พี่ก็ไม่ว่าอะไรเลยนะพี่กลับมาคงอีกหลายปี ถ้าเขาจะมีใครมาอยู่ข้างๆเพื่อให้หัวใจเขาไม่เช้าก็ปล่อยเขาเถอะ สร้อยขมวดคิ้ว พี่อ้นพ่ออายุตั้งเท่าไหร่แล้วนะ อายุก็แค่ตัวเลขนะสร้อย เขามองเธอผ่านกล้องด้วยแววตาจริงจัง เราเป็นลูกเป็นเมียของลูกชายก็แค่ต้องทำใจให้กว้างๆเข้าไว้พ่อยังดูแข็งแรงกระชุ่มกระชวยเขาก็คงอยากมีความสุขในแบบผู้ชายบ้างแหละ คำพูดสุดท้ายนั้น แทงเข้าตรงใจที่สร้อยไม่เคยยอมรับ ความสุขในแบบผู้ชาย สร้อยกลืนน้ำลาย กลืนน้ำตา และฝืนยิ้ม ค่ะถ้าพ่อมีความสุขสร้อยก็ไม่ว่าอะไรค่ะ แต่พอวางสาย เธอกลับนิ่งงันอยู่นาน เพราะในใจของเธอตอนนี้มันทั้งชาเจ็บและสับสนไปหมด เธอไม่รู้เลยว่าทำไมต้องรู้สึกเสียขนาดนี้ ทั้งที่ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่สามีเธอ แต่เป็นพ่อของสามี พ่อไม่ได้หายไปไหนแต่ไม่ได้อยู่กับเธอเหมือนเดิมอีกแล้ว ช่วงหลังๆมานี้พ่อเฒ่าสีเริ่มออกจากบ้านตั้งแต่เช้าบอกแค่ว่าจะไปเดินเล่นไปดูไร่หรือลุงแถบชวนไปดูต้นมันแต่สร้อยรู้ดีว่าจุดหมายปลายทางไม่ใช่แค่ไร่มันหรอก เพราะบ่ายๆแย้มมักจะโพสต์สตอรี่ลง เฟซบุ๊ก มีภาพอาหารวางบนเสื่อใต้ต้นข่อย มีเสียงหัวเราะผู้ชายสูงวัยที่สร้อยคุ้นเคยเกินใคร มีเงาหลังของพ่อที่นั่งกินขนมจีนกับต้มไก่อยู่ตรงนั้น วันหนึ่งพ่อกลับเข้าบ้านตอนเย็น กลิ่นสบู่สมุนไพรใหม่โชยมาแตะจมูกสร้อย กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นสบู่ก้อนที่เธอวางไว้ในห้องน้ำบ้านนี้ พ่อกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ เธอเอ่ยเสียงเบา อือวันนี้แย้มชวนไปช่วยย้ายพริกจากแปลงเก่าขึ้นราวตากข้าเลยไปช่วยหน่อย เสียงพ่อไม่หลบไม่หลีกไม่โกหก แต่ก็ไม่มีความจำเป็นต้องบอกเธอละเอียดอีกแล้ว สร้อยยิ้มบาง หาหะ พับผ้าในตะกร้าแล้วพูดแผ่วเบา ช่วงนี้พ่อไปบ้านแย้มบ่อยนะคะ พ่อหยุดนิ่งเหมือนชั่งใจว่าจะตอบยังไง ก่อนจะเอ่ยเพียงว่า เขาใจดีคุยด้วยแล้วไม่เหงาข้าอยู่บ้านทั้งวันบางทีมันเงียบเกินไป สร้อยไม่พูดอะไรอีก เพียงแค่พยักหน้า ก่อนจะเดินเข้าครัวจัดยาเย็นวางไว้บนถาดไม้เหมือนเดิม เธอมองมันอยู่นานก่อนจะยกออกไปเก็บเข้าตู้ เพราะเธอรู้แล้วว่าต่อจากนี้ หน้าที่นั้นคงไม่ใช่ของเธออีกแล้ว แม่ม่ายย่อมมีความอ่อนหวานออดอ้อนและเข้าใจชายวัยนั้นมากกว่าเธอหญิงสาวที่แม้จะอ่อนวัยกว่าแต่ก็ไม่ได้รู้ทันความเหงาอย่างแย้ม คืนนั้นสร้อยนั่งพับผ้าคนเดียวใต้แสงไฟนวล มือหยุดทุกครั้งที่เสียงโทรศัพท์พ่อดัง เธอไม่แม้แต่จะเงยหน้ามองเพราะรู้ดีว่าเป็นใครโทรมา และในหัวใจเธอตอนนี้ มีเพียงความเงียบกับความเข้าใจอย่างปวดร้าวว่า เราแค่ผ่านมาแต่เขาอาจจะเป็นคนที่พ่อเฝ้ารอมาเนิ่นนาน ถอยออกมาอย่างคนที่เคยได้ดูแล บ่ายนั้นลมพัดใบมันไหวไกวเหมือนจะบอกลา สร้อยจัดเสื้อผ้าใส่กระเป๋าผ้าใบเก่าเงียบๆเสื้อที่เธอเคยใส่ไปเร่ไปตลาดไปโรงพยาบาลกับพ่อล้วนถูกพับอย่างเรียบร้อยในนั้น เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่มีน้ำตา มีเพียงรอยยิ้มบางๆที่เจือความอ่อนล้า เสียงฝีเท้าพ่อเฒ่าสีดังขึ้นตรงหน้าห้อง จะไปไหนเหรอสร้อย เธอเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ยกมือไหว้เขาแนบอก สร้อยว่าจะกลับไปอยู่เรือนทางโน้นสักพักจะบ้านแม่สร้อยปล่อยไว้นานแล้วพ่อก็มีแย้มอยู่ดูแลแล้วนี่นา พ่อไม่พูดอะไรทันที มองกระเป๋าผ้าที่วางอยู่ข้างเธอก่อนจะถอนหายใจเบา หาหะ พ่อไม่ได้เลยเอง สร้อยรู้ค่ะ เธอยิ้มอ่อน แต่บางทีการที่พ่อไม่พูดอะไรเลยนั่นแหละค่ะที่บอกทุกอย่างกับสร้อยหมดแล้ว พ่อเม้มปาก แย้มเขาดีกับพ่อเขาไม่ใช่คนเลวและพ่อก็ไม่ได้อยากให้เองเสียใจ สร้อยไม่เสียใจค่ะ เสียงเธอนุ่มแน่น แค่อาจจะเงียบไปหน่อยเท่านั้นเอง สร้อยหิ้วกระเป๋าออกจากห้องเดินผ่านห้องครัวที่เธอเคยหั่นขิงต้มน้ำสมุนไพร เดินผ่านตะกร้าผ้าที่เคยตากเสื้อพ่อ เดินผ่านขวดน้ำยาทาถูที่เธอเคยผสมน้ำมันยูคาลิปตัสให้พ่อเช็ดหลัง ทุกอย่างยังอยู่ มีเพียงเธอที่ขอถอยออกมา เย็นวันนั้นรถมอเตอร์ไซค์ของลุงแถบพาสร้อยกับกระเป๋าไปส่งถึงหน้าบ้านเก่า บ้านไม้ยกพื้นที่เธอเคยอยู่ก่อนแต่งงาน บ้านที่ไม่มีพ่อสามีให้ดูแลอีกแล้ว พอถึงเรือนเธอวางกระเป๋า นั่งลงบนเตียงไม้เก่า หาหะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดวิดีโอคอลไปหาพี่อ้นที่แดนไกล เขารับสายเสียงสดใส หวัดดีเจ้าคนเก่งอยู่ไหนน่ะ สร้อยยิ้มให้กล้อง อยู่บ้านแม่ค้าสร้อยย้ายกลับมาอยู่ทางนี้ หือ แล้วพ่อ เธอสูดลมหายใจ ตอนนี้พ่อไม่ได้ต้องการคนดูแลแล้วค่ะ พ่อมีคนที่ดูแลกันด้วยใจแล้ว ไม่ใช่แค่ยากับข้าวหรือเครื่องนวดหลังอีกต่อไป พี่อ้นเงียบไปอึดใจก่อนจะพยักหน้าเบา หาหะ ขอบคุณนะสร้อยที่อยู่กับพ่อถึงวันนี้ สร้อยยิ้มจาง หาหะ มันเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายมากเลยค่ะพี่ ถึงแม้จะจบแล้วก็เถอะ ภาพบนหน้าจอไหวเล็กน้อย แต่เสียงของเธอยังมั่นคง คนบางคนเราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเจ้าของเขา แต่เราได้เป็นผู้ดูแลเขาในระยะหนึ่ง แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ และในเย็นวันนั้น ลมพัดเบาๆใบข่อยหน้าบ้านเงียบงัน เสียงหัวเราะของพ่อเฒ่าสีดังว่ามาจากบ้านอีกหลังหนึ่ง แต่ในบ้านไม้เรือนนี้ หญิงสาวผู้เคยเป็นเมียของลูกชาย และลูกสาวคนดูแล นั่งมองแสงอาทิตย์อัสดงอย่างอ่อนโยน และยอมถอยโดยไม่ต้องให้ใครรู้ จบบริบูรณ์